สวัสดีค่ะ อยู่กับแจมนะคะที่ TKF Racing เหมือนเดิมค่ะ วันนี้เนี่ยมาเป็นรถที่แปลกตาในช่องอีกแล้วนะคะ กับตัว Porsche Cayenne นั่นเองค่ะ วันนี้จะมาทำอะไรนะคะ กับเจ้า Porsche Cayenne บอกเลยว่าไม่ได้เข้ามา maintenance ไม่ได้เข้ามาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเฉยๆ แน่นอนค่ะ วันนี้นะคะ Porsche Cayenne สี Crayon สีสุดฮิตของ Cayenne เข้ามาทำอะไรนะคะ นี่เลย วันนี้นะคะเจ้า Porsche Cayenne เนี่ยเข้ามาแปลงโฉมแต่งตัวให้หล่อกันนะคะที่ TKF Racing กับชุด part รอบคันเป็นคาร์บอนไฟเบอร์นั่นเองค่ะ เดี๋ยวแจมจะพามาดูกันเลยนะคะ แต่ละชิ้นแต่เดี๋ยวก่อนค่ะ Cayenne คันนี้นะคะ จากหน้าตา original ป้ายแดงแบบนี้นะคะ จะเป็นประมาณนี้ มาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูของแต่งกันเลยนะคะ ของแต่งทั้งหมดเนี่ยก็มีด้วยกัน หลายชิ้นค่ะ เริ่มจากด้านหน้ากันก่อนเลยแล้วกันนะคะ ด้านหน้านี่ก็จะเป็นกระจังหน้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นกระจังหน้านั่นเองค่ะ ส่วนอันนี้นะคะ ก็จะเป็นที่ครอบไฟขวาซ้าย ส่วนอันนี้นะคะ ก็จะอยู่ตรงกลางข้างบนกล้องค่ะ ดูงานนะคะอันนี้ก็จะเป็นงานคาร์บอนไฟเบอร์นะคะ น้ำหนักเบานะคะ อ๋อไม่ใช่ อันนั้นก็เบาเกินนะต่อไปกันค่ะ ดูตรง มุมบนก็กันนะคะ กลมๆอันนี้ 4 อันนะคะ ก็จะเป็นที่ครอบตรงล้อนั่นเองค่ะ และส่วนตรงนี้ด้านข้างอันนี้นะคะ ก็จะเป็นสเกิร์ตข้างค่ะ 2 ชิ้นนะคะ ขวาซ้าย ต่อไปนะคะ ด้านท้ายมี 2 ชิ้นค่ะ อันใหญ่นี้ก็จะเป็น wing หลังนะคะ ส่วนอันนี้ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็น diffuser หลังมาพร้อมกับไฟเบรกค่ะ อย่างที่ให้ดูกันนะคะว่าเมื่อกี้เนี่ยเดี๋ยวหยิบชิ้นนี้ อย่างเช่นอันนี้นะคะเขาก็จะมาอยู่ตรงนี้ทำให้รถเนี่ยดูมีมิติขึ้นดูสวยขึ้นนั่นเองนะคะ ส่วนล้อกลมๆเขาก็จะมาอยู่ตรงนี้ เพิ่มมิติ เพิ่มความหล่อ เพิ่มความสปอร์ตให้กับเจ้าตัวรถนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการติดตั้งกันเลยค่ะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กับการติดชุด part นะคะ ให้เจ้า Cayenne คันนี้นั่นเองติดมาแล้วเนี่ยบอกตรงๆนะคะ ว่า Cayenne เนี่ยก็เป็นรถที่ค่อนข้างรูปร่างรูปทรงสปอร์ตอยู่แล้ว พอใส่เจ้า part คาร์บอนไปเนี่ยบอกเลยว่ามันทำให้รถเนี่ยมันดูแมนขึ้นถึกขึ้นสปอร์ตขึ้น และดูมีมิติมากขึ้นค่ะ เดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันเลยนะคะนี่ Cayenne เนี่ยใครว่าแต่งได้นิดเดียวนะคะ ไม่นิดนะคะ แต่งได้หลายชิ้นมากอย่างแรกเลยนะคะนี่ กันชนหน้าค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นชิ้นนี้นะคะเห็นไหมคะ ดู detail ความเป็นคาร์บอนนะคะ เต็มทุกชิ้นนะคะ ใส่มาแล้วเนี่ยหน้าเจ้ารถ Cayenne เนี่ยดูดุนะคะ บางทีบางคนเขาจะคิดว่า Cayenne เนี่ยเป็นรถพ่อบ้านนะคะ รถแม่บ้านดูตอนนี้ด้วยค่ะ สปอร์ตเวอร์สำหรับเจ้า Cayenne นะคะ แต่อย่างที่รีวิวไปตอนแรกนะคะ ว่าเขาจะมีตรงนี้ด้วยแต่ว่าอันนี้ไม่ติดไปนะคะ ดูต่อไปค่ะด้านข้างนะคะก็จะเป็นสเกิร์ตข้างค่ะ สเกิร์ตข้างนี่นะคะ ก็ใหญ่โตมโหฬารนะคะ มีขวาและซ้ายครบชุดค่ะ ต่อมานะคะด้านหลังอันแรกเลยนี่ก็มีตรงนี้นะคะ เป็น detail wing ด้านหลังนะคะ พร้อมทั้ง diffuser หลังแบบใหญ่บึกบึนนะคะ เห็นไหมคะทำให้ด้านท้ายของรถ Cayenne เนี่ยดูมีมิติมากขึ้นกว่าเดิมอีกนะคะ ดูมีอะไรถึงแม้จริง ๆ แล้วท้าย Cayenne เนี่ยทุกคนจะชอบก็อยู่แล้วนะคะว่ารถปอร์เช่โดยเฉพาะรถ Cayenne เนี่ยบั้นท้ายใหญ่มากนะคะ ดูเด่นเป็นสง่าแต่ตอนนี้เนี่ยเด่นกว่าเดิมนะคะ ดูดุดูสปอร์ตกว่าเดิม ดูลบความเป็นรถพ่อบ้าน รถแม่บ้าน รถจ่ายตลาดคนรวยไปได้เลยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นรถเหมือนกับรถสปอร์ตสวยๆใช้งานคันหนึ่งเลยค่ะ ส่วนด้านนี้นะคะก็จะเป็น อีกด้าน ดูความ detail ของ diffuser ชุดแต่งชุดอันนี้นะคะ เห็นไหมคะนี่ ของแต่งเราก็มีความเล่นเป็น Aerodynamic ถึงแม้ Cayenne อาจจะไม่ได้ช่วยอะไรก็ตามนะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเจ้ารถ Cayenne คันนี้นะคะ แต่งนิดแต่งหน่อยแต่เพิ่มความหล่อได้หลายเท่าหลายเปอร์เซ็นต์ดูองค์รวมเขาสิคะ อีกนิดขอแทรกภาพ before after ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะถ้าพี่ๆคนไหนสนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นไหนรถยี่ห้ออะไรนะคะ อยากจะเปลี่ยนแปลง part เป็นปีไหน ใส่ชุด part แบบไหน อยากได้อะไรล้อแบบไหนโหลดแบบไหนทำแบบไหนบอกได้เลยนะคะเฮียคนนี้ จัดให้ได้หมดค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลได้ที่ช่องทางด้านบนนี้ได้เลยค่ะ ยังไงวันนี้แจมต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ